ครับ กลับมาตามต่อนะครับเด้อ มาตามต่อ EP 2ครับผม มา เบิ่งมาฟังนำกันนะครับเนาะให้ได้ยินกันทุกคนนะครับเนาะที่ว่า แม่สมพรเพิ่นขึ้นหาปู่เนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะครับเนาะ ฟังไว้มักชอบจังว่ากันเนาะ ตามนั้นครับแอดมินนำหาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับผมเบิ่งคลิปให้จบครับผมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าปู่ เพิ่นสิ กระซิบแม่สมพรตัวใด เนาะ ตามนั้นครับ
ไหน ห้องรู้หลายเขาว่า
พ่อรู้หลายตื่นอีกแล้วบ่พ่อ
ยังว่าดีปานไหนก็ตามภาวะตะวันออกเขาว่า
บ่
ไม่นี่คือเก่าน่ะล่ะ
กองฉลากตื่นอีกบ่ล่ะ
ว่าจะสิตื่นแล้วว่ะ เขาจะให้เขาตื่นแห้งแล้ว
เออ
เขาสิได้หนีเหมือน จะหาจะปลาจะเราดู
เออ
บางค่าย72 บาทกับ72บาทหน่อย
จ้าจ้า
อันนี้ว่าได้ทอนกัน
จ้า
จานว่าหันได้ทอน
จานว่าหันได้ทอน
เออ เขาเอาเสียมาให้พ่อตรวจให้ ใช่ค่าย72เพราะว่า ก็ใช่ว่าเกินว่ะ พอได้ว่าทอน39 บาท เขาก็เลยบอกว่าบ่ทอนก็ได้ดอกพ่อท่านเออพ่อก็ได้สองต่อท่าน
เออ
ได้ทั้ง72 บาทได้ทั้งเงินทอน39
อ้าวพ่อ
แต่ว่าเขาอีนั่งสมพรบ่ได้ทอนดิใช่พอดี
ใจพอดีเลย
ใช่72 บาทพอดีเลยตอนนั้นก็แดงครึ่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 ง
อย่าเอาไปวัดเต่าไห
เอาไปวัดฉันตัว
จ้าจ้า
จะไปปลุกเพิ่น
พอ
จะไปปลุกเพิ่นหก
บ่ปลุกดอกพ่อ ยกต้นไปทั้งสองต้นบ่ต้องอีเฮ็ดหยังแต่พอยกต้นไปเลยติ
เอาไปยกขันตัวเอาว่ายกเสียจังไหน
อ๋อถามให้เรียบร้อยแล้ว
ยกต้นไปขันตัว
จ้าจ้าจ้า
คันว่ายกต้นไปมันสิไปได้ มาไปก็สินั่งสำคัญก็ได้ เออ
บ่เพื่อพ่อสิยักยอกไปเฮ็ดอย่างอื่นเถอะเด้
เออ
ก็ถามให้มัน
สิไปยักยอกแค่หนัง
เอาไปโคโลเลยเด้อพ่อ
เออ
เอาไปโคโลเลย
เอาไปเลยขันตัว
ค่ะ
ไปยักยอกแค่หนังว่ามันนั่งยักนั่งยอก เอาแล้วไว้เติมที่
จ้า
ต้องไปถวายวัด
ค่ะค่ะ
เออ แบ่งไป
แบ่งไป
แบ่งกินแบ่งทาน
ค่ะค่ะ
ถวายวัดนั่นก็ถวายวัดนี่ก็ถวายวัดนั่น
จ้า
ว่า
ค่ะค่ะ
เออเสริมกันไป
เอา
เสริมความบุญบารมี
พอไอ้ต้นน้อยนี่ถวายแม่ชีต้นใหญ่ถวายหลวงพ่อ
ว่าถวายพระเมื่อตัว
ถวายพระเบิดติจ้า
เพิ่นอยากปั่นก็ได้แต่ว่าสิปั่นด้วย
โอ้ แล้ว
สิไปปั่นให้เพิ่นจังไหน
จักแล้วหนูก็บ่เข้าใจถามให้เรียบร้อยสมพรละเอียดเนาะละเอียดตามหมดนะเดี๋ยวจะไปเฮ็ดผิด
เอออยากให้มาที่ก็ให้ขันตัว
เอออยากให้จกให้ต่างหากอีก
เออสิว่าเอาต้นเพิ่นจังไหน
โอ้
อันนี้ถวายพระเนาะ
เออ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 
แต่สิว่า ถวายพระแม่ชีด้วยว่า เขียนแล้วหมูอยู่บอก ว่าไปว่า
โอ้
ว่าไปก็ทีไม่นั่งสมพรกันละ
อ่ะบ่แม่นพ่อ ลูกมันสงสัยลูกก็ต้องเว้าแม่นบ่ล่ะ
เออว่ะ
สงสัยก็ต้องเว้า
ไอ้ตอนว่าไปถวายพระแม่ชีนำ ว่าไม่จะเคลียร์เขาว่าเขียน
เออ
เออจากได้ก็ใช้ช่องให้เพิ่นถัดตัว
เออ
มาว่าหูจักหยังแท้
เอาพอ เอาในต้นนี่ล่ะ ใส่ซองใส่ซองแยกจักหน่อยจังซี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะเอออ๋อก็นั่นแหละ
แล้วจะสิเฮ็ดมาหัน เออจะว่าให้พ่อแวงให้เขา
บ่แม่นลูกสิแบ่งเองลูกก็ถามให้ชัดเจนตัว
เออก็แวงเองถัดตัวก็เฮ็ดเอาถัดตัว
จ้าจ้าจ้า
แนวไหนว่าดีก็เฮ็ดเอาถัดตัว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นก็สิถามจังพอแท้พอเออ
อ้าว สมพรก็สิหนาใหญ่ไปอีกแล้วเนาะพ่อเนาะโอ้
หาว่าไปชื่อเลขว่าถามพ่อดิ จะเอาหลายๆว่าท่านบอกมาแล้วออกตัวน้อยจัง ว่าได้บอกพ่อพี่ว่าพ่อ อันลูกเอาตัวนี้หลายๆมาว่าพี่
ว่าอยู่
เอา
ลู
ว่าตอนไหนว่าได้ยิน
กว่าอยู่พออย่าให้ผิดเด้อพ่อเด้ออย่าให้ผิดเด้อตัวนี้เด้อพ่อเด้อจ้ะ
ว่าเพิ่งพ่อว่าผิดดอกไม่ใช่เจ้าของหรอกชื่อผิด
เนี่ย
พ่อบอกถูกดู
อืม
พ่อบอกถูกอยู่
เออ
อ่า
บอก17ไปชื่อ15พ่อว่าเรื่องไม่กันเข้าไปว่าชื่อเรื่องกัน
เออ
อ่า
ว่ากันได้ว่าถือ
อืม
ทักว่าไม้กันเท้าเอ็ดไม้ เอาไม้ไปทั้งหนา
อืม
ให้มันครบเอ็ดไม้มันจังสิได้พ่อก็ว่าจังสิ
พอ พอ
ตีว่าจังไหนอีกวัน
บ่ตีมันได้หลายเบิดวัดเบิดเมืองละต้นประปาเข้ามา
เออก็ได้เวิร์ดวันเวิร์ดเงี้ยแต่ตัว
เบิดบ้านเบิดเมือง
อันยังว่าพอใจอยู่
พอใจแล้ว
อันยังอยากได้หลายกว่านั้นคือว่าให้มันออก15ว่า
อืม เอา
เอาเขาว่าให้ออกใจพ่อให้จังได
อ้าวก็คนมาซื้อ15หลายเนาะพ่อเนาะก็ว่าจังซั่นตัวถือ 17ก็ดีแล้วถ้ามันบ่ออก17พร้อมจะวิน
เออ 17ก็ได้ทางพญานาคเจ็ดเสียนขององค์ด้วย
แล้วแล้วเนาะพ่อเนาะแล้วเด้อ
แล้วอยู่ดอกเจ็ดเสียนขององค์อันนี้แล้วแท้
เรียบร้อยว่าติ
แล้วแท้แล้วแท้
แล้วแท้แล้วแท้
ว่าแล้วจังไหนพ่อให้เฮ็ด
จ้ะจ้ะ
คันพ่อว่าเฮ็ดมาทีแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าฉัน
ค่ะ
มีผู้มาเฮ็ดอยู่ว่าคันพ่อว่าบอกไป
บ่ บ่บ่
ขายหน้ามาเฮ็ดอยู่ว่า ว่ามีใครขายหน้ามาเฮ็ดพญานาคนี่พ่อว่า
เออ
คันพ่อว่าบอกแม้ว่าฉัน
แม่นแม่นแม่นพอ
อีนั่งสมพรกับว่าเจ้าที่ไปจับมาเฮ็ดนี่
จะเอาจะ
เออมันเป็นจังซั่นนี่
พอจะเอาไปจำยังไงมันจำเบิดทุกอันเลยจะเอาอะไรไปจำนี่แต่จิทายตัว
มันไปจับเพชรแนวอื่นมันบ่ไปจับเพชรพญานาค
เออโอ้
จากว่า
เออ
โอ้เข้าใจเข้าใจพอเข้าใจเข้าใจ
เออ พญานาคคันพ่อว่าฉันเฮ็ดบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
แต่ยังว่าพ่อว่าบ่มีไผเอาหน้าไปจำเพชรพญานาคเด้
เออ
มิจะเอาหน้าไปจำชื่อเด้ มันแม่นว่าฉันเออ
พอ พอ บ่ได้เอาไปซื้อเลขดอกเอาไปใส่ดีค่าเลข
อาจารย์ท่านว่าอันเดียวกันนั่นละ
ที่แรก ที่แรกว่าเตรียมท่าไว้ซื้อมันบ่แม่นก็เอาไปจำจ่ายค่าเลขตัว
มันกับความหมายเดียวกันนั่นละ
ความหมายเดียวกันติ
เออ
เฮ็ดบางนาคือ
เออเฮ็ดบางนาซื่อๆ
เออเฮ็ดบางนาว่า บ่ได้เอาไปค่าได้ที่แท้กับแม่นอันเดียวกันนั่นละ
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ่าอันเดียวกันเขาก็เฮ็ดกันเบิดบ้านเบิดเมืองล่ะพ่อแบบนั้นน่ะ
แต่เฮ็ดเมื่อวันเมื่อเนี้ยนั่นละอันพอว่าอยู่น่ะ แต่ว่ามีไผดอกขายหน้าไปเฮ็ดพญานาคเพราะว่าจังที่
เออ
แม่นพ่อแม่นแม่น
แม่นว่าฉัน เออ
เปรียบเทียบ
อันนี้พ่อกะให้ลูกให้หลานได้ทางบุญน้ำกัน
เข้าใจ จ้าจ้า
หอยแข่งกันไป ผู้ละบาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทได้หมด
จ้า
การกินการทาน เฮาเฮ็ดเข้าวัดเข้าวา บารมีก็สิเกิด จ้า ฮู้จักบ่
จ้า ฮู้จัก พ่อฮู้จัก
เพราะว่าให้ขายนาว่าเฮ็ดดอก สิให้ดอก
เออ สิให้ จ้า จ้า
สิให้ดอก ว่าแต่ว่าฟังความ
ค่ะ
จะลืมความพ่อ
บ่ลืมแล้ว
คันลืมความพ่อมันบ่ได้
บ่ลืม
เฮ็ดไปก็บ่แล้ว ฮู้จักบ่
จ้า ไผจะกล้าลืมพ่อเด้อ
เอ้า ลองเบิ่งคันแล้วคันลืม
บ่กล้าดอก เบิดเท่านั้น ตาลืมความพ่อก็เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้น
เบิด
เหลือแต่ดาก เหลือแต่ดาก
เหลือแต่ดาก กางเกงในก็บ่มีใส่เด้อพ่อ
เออ เอาแล้วแต่เขาสิซื้อมาใช้หม่องหั้น เขาบ่ฮู้จักดอก เบิดคักว่าซั่น มันซื้อถุงในกะว่าไม่
เออ ผ้าไหมมาบอกเขาพ่อได้แล้วติ
ว้าย เอามาอีกแค่ดีหลาย
โอ้
มาทำแล้วรู้ทุกคนนั่นน่ะ
เขาจะบอกให้
เขาว่าเขาสิอยากชุดใช้
บอกให้เพิ่นตัดมาโลด พ่อจังสิได้ใส่ ว่าซั่น
เขาสิเฮ็ดเอาดอก
โอ้ย พ่อ
เอามาไปถือนั่น
ให้เขาตัดมาโลด มันได้ใส่เลยพ่อเอ้ย
ใช้ทางไหน
บอก
เขาวัดหุ่นพ่อได้อยู่ติ
โอ้ย เขาเหลียวเบิ่งเขากะ เดี๋ยวนี้เขาสลาด เขาตัดเลย
เออ หุ่นพ่อว่าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาก็ตัด
รอบแอวกันไง ว่าได้ดอก รอบแอวอะนะ
โอ้ย กะเบิ่ง เดี๋ยวลูกกอดเบิ่งก่อน เขาจะกะถืก เดี๋ยวกอดเบิ่งก่อน เพื่อล่ะ เพี่ย ลูกกอดน่ะ ยังบ่หุ่มดี
ได้ตั้งว่า 272 คนน่ะ
เบิ่งข้างหน้ากับข้างนี้ เดี๋ยวเบิ่งข้างเทิงก่อน โอ้ย ข้างเทิง ข้างเทิง ข้างเทิงใหญ่กว่านี้เด้อ นี่ เนี่ย สมพรกอดนี่ ยังบ่หุ่มอยู่ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้น้อยนึง โอ้ย บ่ พอ ลูกอยากให้เขาตัด
เออ
ให้เขาตัด
ว่าได้ดอก ก็ยังว่า
ตัดได้
ตัดแอวกะ 272 แล้ว
โอ้
ผู้ใดสิตัดถูกเนาะ
โอ้ 272 แอวซื่อๆ นั่นน่ะ แอวใหญ่กระดอก
เขาก็ยังว่า 272 พุ่นน่ะ
แอว 272
เออ
ว่าได้ดอก สิตัดเอาดอก
เออ
รอบแอวมันนั่น
คนที่ตัดผ้าไหมก็ตัดมาเด้อ 272 คนที่ตัดนั่นน่ะ แต่ว่า
รอบแอวมันใหญ่เนาะ
รอบอกใหญ่กว่าหน่อยนึง
เออ
ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง
ใหญ่ดอก รอบอกใหญ่
เออ เอารอบเดียวนั่นละ เอารอบเดียวก็วินแล้ว
เอารอบเดียวก็ได้
เออ เอารอบเดียวนั่นละ บ่วินดอก บ่วินดอก
เออ แล้วแต่ชีวิตแหละ เอามันกว้างนี่ อย่างมันกว้างมันใหญ่นี่
มันใหญ่
มันก็ได้ แม่น มันก็ได้สามโต ถ้ากว้างมันใหญ่ คันสองโตมันก็บ่ฮอด
เออ มันได้สามโต
เอาได้สามโตมันได้ โอ้ 200 72
ว้าย
เออ
ว้าย
คันสองตัวมันว่าหอดได้เงินผู้ใหญ่เนาะ
พอบ่มีไผก็ฟังดอก สมพรฟังผู้เดียว
แล้วจะสิฟัง
เออ บ่มีไผฟังดอก
เว้าให้ฟังบ่ฟังก็แล้วแต่ สิโกนใช้ก็โกนโลด
เขาบ่ฟัง
แต่ว่าส่วนมากผู้ลางคนเบิ่งพ่อดิ โกนใช้คนนี้
ว่า
จักโกน
โกน โกนว่า
จักโกนใช้ จักโกนใช้พ่อ เออ หันนั้นว่าเบิ่งพ่อ ว่าหันโกนกับมึง
โอ้ เบิ่งไปเบิ่งมาโกนใส่
เออ จักโกน
เข้าใจแล้วพ่อ
พ่อเขาบ่ฟังแล้วจักโกน ว่ากันนี้ ได้เสียงนอนฟังจักโกน คนบอกว่า
อ่ะ พ่อ แล้วคนเบิ่งสองรอบแล้ว พ่อเบิ่งได้รอบสามโกนเลย รอบสามที่เบิ่งอีกโกนด้วย
เบิ่งเกินเนาะ
เออ พ่อก็เลยหนีละ
เบิ่งหลายว่ากันหน้าเหนือค่ะตัว
เออ
นี่ดูหลาย
เขาอีหยังเขาเอิ้นหน้าเหนือ
อ๋อ โอ้
พ่อ ฉายนั่นหน้าเหนือ
พ่อ มันสมัยใหม่ มันบ่ยานแล้วเดี๋ยวนี้
ว่า
มันบ่ยาน มันคนละแบบแล้วพ่อ เดี๋ยวนี้ ไอ้หยังเขาฮ้องกอกักบ่ได้
เออ
กอกัก เขาลูดเอาเดี๋ยวนี้ เขาสบาย เขาลูดไปแล้วก็ลูดมาอยู่เดี๋ยวนี้ เขาเฮ็ดจังซั่น
ลูกบ่เป็นนะ พ่อเฮ็ดบ่เป็นนะ ลูกบ่เป็นนะ เขาว่าไปสักที
พ่อกินข้าวไปแล้วนะ
กินแล้วแต่ตัว บ่กินจังได๋หาให้อะ
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวปิ้งกบปิ้งปลาสิมาหลายอยู่เด้บัดนี้
เขาอยากกินปิ้งกบอยู่
อยากกินปิ้งกบอยู่พ่อ
ปิ้งกบว่าได้กินโดนแล้ว
จ้า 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 เดี๋ยว
ปิ้งกบ เอาดากง่ายๆ
เอาดากใหญ่
ดากมันง่ายๆ
ๆ จ้า จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวสมพร
เอามาจ้ำ
เอามาจ้ำ
เอามาจ้ำ เขาตำปลาแดก
ตำ เอาตำปลาแดก ตำปลาแดก แต่บ่แม่นปลาแดกบองแม่นบ่พ่อ เอา
เอาปลาแดกนั่นนะ ตำปลาแดก เขาตำปลาแดกบ่
แต่บ่แม่นตำไอ้ข้าวห้องอหย่างนี้
ว่าบ่เป็นก็จะว่า
แค่บอก
ลูกว่าบ่เป็นได้ ลูกคิดได้แล้ว อันเฮ็ดแบบนี้ลูกเฮ็ดเป็นพ่อ
เฮ็ดตำปลาแดกนั่นละ
จ้า จ้า
ตำปลาแดกเขาเอิ้นตำปลาแดก เขาบ่เอิ้นก้อยดอก
เออ เป็นโตบ่พ่อ เอาเป็นโตบ่
เอาเป็นโต ถ้าตัวมันจังได้ฉีก
ลูกเฮ็ดเป็น โอเค โอเค
ฉีกตำปลาแดกฉีกเป็นบ่
จ้า
ฉีกบ่เป็นพ่อสิพาเฮ็ด ว้าย คักแน่ ฉีกตำปลาแดก
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าพ่อ
เอาก็กินข้าวเหนียวกัน
เออ
ก็ได้สิกินกับข้าวเจ้า ปิ้งก็กินกับข้าวเจ้าวัน โอ้ย ว่าไปก็กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผัดว่า
เออ
ตำปลาแดกก็เคยหักขาโอ้ย
โอ้
ว่าคักว่าแน่
ผักละพ่อ ผักละ
ผักนะ เอาผักนะ เอาได้แบบกินได้หมดนั่นล่ะ
ผักนะ
น้ำหัวน้ำหัวนี่วะ
จ้า จ้า เดี๋ยวลูกเฮ็ดให้ เดี๋ยวพอเด้อ
แซ่บหมด แซ่บหมด แซ่บหมด
เฮ็ดให้
เฮ็ดมา
มื้อนี้ก็กินอันนี้ไปก่อนพ่อ กินแค่เลี่ยนๆ
ผักกระเดาก็แซ่บ
มันถึงหน้ามันยังละผักกระเดาเขาเนี่ย ถึงไป
เกี่ยว
ก็แซ่บคือเก่า
เอ๊ะ โคราชมีอยู่เด้ แต่อยู่บ้านโตบ่มี โคราชมีเหรอดิ
เออ จะเว้าดูแล้วเขาสิอยากนำพ่อ
<laughs> กลืนน้ำลายล่มหมดแล้ว
คิดเห็นภาพก็อยากได้
เออ
โอ้
กินปิ้งกบดักแน่ๆ แซ่บ
จ้ะ จ้ะ
กบกระแซ่บ เขียดกระแซ่บคือกันนั่น
จ้ะ จ้ะ
ไม่ปิ้งเขียดกระแซ่บคือกัน
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวลูก
เออ ปิ้งที่ใหม่ๆ เนาะ
จ้ะ จ้ะ ปิ้งไฟอ่อนๆ ไป
เออ ปิ้งใหม่ๆ
พวกนั่งปิ้งจะให้ปิ้งตั้งแต่เที่ยงพุ้นละ เย็นๆ เหลืองๆ อ่อนๆ ไปไฟพอ เดี๋ยวลูก
ปิ้งกบปิ้งเขียด มันก็สุดยอด
จ้ะ
สุดยอดเลย
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ปิ้งกบปิ้งเขียด เออ พ่อเคยกินนะพี่
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวลูก
พ่อกินบ่เป็นดอก อาหารฮ่องเต้เขาว่า จะกินจังไหนบ่ นั่งเบิ่งซื่อๆ กินก็บ่เป็น
พอลูกถามอาหารฮ่องเต้นี่ เอามาลำไรบ่ได้แม่นบ่พ่อ
เออ บ่ต้องเอามาดอก เอาเท่านั้นละ เพิ่นกินเท่านั้นละ
เพิ่นกินเท่านั้นละ เพิ่นบ่ลำไร คือว่าถ้าเกิดจังใด มื้อใดเพิ่น
บ่แม่นเอิ้นได้ตลอดนี่ เอิ้นเพิ่นว่าได้ตลอดนี่ ว่าจะถึงเวลา เอาว่าได้ ว่าได้ บ่คือของพ่อได้ ของพ่อเป็นโยมกินหยังก็ได้ จ้ะ กิน 6 ทุ่มก็ยังได้อยู่
จ้ะ
ลูกกินได้หมด
เดี๋ยวพอเวลานั้น ต้องให้พ่อบอกลูกเด้อ ลูกก็สิเข้าใจ
ก็สิให้บอกนั่นล่ะ พ่อนั่นล่ะสิบอก บ่แม่นลูกบอกพ่อดิ พ่อนั่นล่ะสิบอก
คือว่า
ถ้าอีนางสมพรบอก พ่อบอกว่าถูกดอก
บ่แม่น
พ่อท่านบ่บอก
ที่ลูกเว้านี่ ลูกถามว่า เดี๋ยวสิเฮ็ด บ่ฮู้เรื่องเฮ็ดไปทั่วทีปไว้จ้ะ
เออ เออ เออ
จ้ะ จ้ะ เข้าใจ เข้าใจ
ชุดกะตัดมาว่าถูกดอก
นะ
ชุดตัดมาว่าถูกดอกมันไง
โอ้ย ป่านนี้เขามาตัดเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วที่สุดน่ะ เขาได้ยินจังซี่
ตัดมาก็ใส่บ่ได้
ใส่ได้ เบิ่งแขนไปหยังนี่ แขนนี่หนึ่งนี่ เบิ่งนี่
แขนมันน้อยอยู่
เออ แขนนี่ เบิ่งเขานี่ เขานี่
มันก็น้อยก็แอวนั่นล่ะ แขนนั่นน่ะ เออ ว่าจังไหนมันก็น้อยก็แอว
เนี่ย แขนเด้อนี่ แขน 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 เบิ่งนี่ ขนาดนี้คนตัดเด้อ พากันเบิ่งเด้อ ตัดมาโลด บ่ตัดมาบ่ได้ใส่ดอก พับเต็มตู้อยู่นี่ละ
แอวพ่อมันไง แอว
จ้า จ้า
มัน 272 คนนี้
จ้า จ้า จ้า
แขนก็แขนมันน้อย
จ้า
มันว่าได้ดักแขน
เอาพ่อไปกินข้าวก่อนเนาะ
พ่อเว้าก่อนก็ได้
เว้าก่อนก็ได้ โอ้
เว้าบ่ทันจบเนาะ
พ่อเว้าบ่ทันจบ ขาแม่เฒ่าหอมแข็งแล้ววะ
แข็งบ่แข็งก็ตามตัว
เสียง
ให้พ่อได้เว้า
พ่อวางไหนฮู้บ่ ม่วนกับลูกกับหลานอยู่หั่นล่ะ คนหนึ่งขาแข็งหมดแล้ว โอ้ย แต่เป็นเว้าอยู่หั่นล่ะว่าซั่น
สังขารคนเนาะ
เออ
เออ เขาเวลาเว้าก็ให้เว้าได้ไหม อยากเว้าเนาะ
อยากเว้า โอ้ย สมพรอยู่นี่เว้าได้เบิดมื้อพ่อเอ้ย
เออ
บ่ไปไสแล้ว ล็อกแรกขึ้นมา โอ้ย พอแล้ว โอ้ย สมพรมันอยู่ไสว่าอีกละ
แขนก็น้อยโพดเนาะ
ไหน
แขนมันน้อย แอวมันใหญ่
เออ
หน้าอกมันก็ พอดีอยู่ดอก หน้าเอิก
พอดี
หน้าเอิกก็เอาจัก 72 ก็ได้เด้อ
จ้า จ้า จ้า
เอา 72 นั่นล่ะ จ้า พอดี จ้า อันนี้ 272
อันนี้ 272 หน้าอก
อันนี้
72
เออ เท่านั้นล่ะ แขนว่าเอาละมันน้อย
แขนอย่าไปยุ่งกับมัน วัดซื่อๆ นี่
เออ มันน้อย มันน้อย วัดบ่ได้ดอก มันน้อย ได้เท่านั้นล่ะเด้อลูกเด้อ
จ้า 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 เข้าใจพอ
เอาเท่านั้นล่ะ เอาลำโตพอ
จ้า จ้า เอาลำโตพอ จ้า จ้า
ได้เท่านั้นล่ะ แอวมันใหญ่
จ้า
ผู้ใดตัดมามันสิตัดถืกบ่ คันว่าแม่นพ่อตัด พ่อตัดเอาก็ได้ดอก พ่อวัดเอาก็ได้ พ่อตัดเอาดอก 272 พ่อชั่งเอาดอกเด้อ
จ้า
พ่อสิชั่งเอาดอก
จ้า จ้า จ้า
รอบแอว รอบหน้าเอิกก็ชั่งเอาก็ได้ดอก
พ่อสั่งแล้วสั่งเลยเด้อ
คันผู้อื่นชั่งมันบ่ถืก
จ้า
เออ ผู้อื่นชั่งบ่ถืก
สั่งแล้วสั่งเลยเด้อพ่อ อย่ามาสั่งใหม่อีกเด้อ
เอา วัดแล้วก็แล้วซั่นตั๊ว เอาวัดหลายเที่ยแท้ เอ้ย เว้าลำนี้ลำนั้น วัดแล้วมันก็ได้เท่าเก่านั่นล่ะ
เออ
บักพร้าวก็กินแค่ละห้าหน่วยเท่านั้นล่ะ
บักพร้าวกินแค่ละห้าหน่วย
กินแค่เท่านั้นล่ะ
จ้ะ
บ่กินเกินนี้ดอกเด้อ
จ้า จ้า จ้า
เอา จังซั่นเด้อลูกเด้อ เอา ไม่โชคไม่ลาภ ไม่โชคไม่หมาน อยู่ดีมีแฮง ทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ
จ้า
ไป บัดนี้ไปหาปิ้งกบปิ้งเขียด
ค่ะ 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 พ่อ ตอนแลงๆ พุ้นเด้อ
เออ เอา เอา
ครับผม ตามนั้นครับผมเนาะ